เรื่องของหัวเว่ยนะครับที่ปรากฏว่าตอนนี้ถูกกีดกันทางการค้าจากฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่าหัวเว่ยเป็นต้นตอนะครับกระทบกระเทือนต่อความมั่นคง หลังจากธุรกิจของหัวเว่ยได้กวาดตลาดในฝั่งสหภาพยุโรป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้มาอยู่ในสตูดิโอกัน วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศมีหลายเรื่องราวที่เรียกว่าน่าจับตามองเลยทีเดียว เริ่มต้นในประเทศฝรั่งเศสฮะรวบมือปืนวัย 69 ปียิงชาวเคิร์ดในปารีสตาย 3 เจ็บ 3 ก่อนคนจะชุมนุมลุกฮือประท้วงและเกิดการจลาจลในประเทศฝรั่งเศสตำรวจฝรั่งเศสมีการจับกุมชายวัย 69 ปีซึ่งก่อเหตุกราดยิงในศูนย์วัฒนธรรมชาวเคิร์ด และคาเฟ่ชาวเคิร์ดแห่งหนึ่งใจกลางกรุงปารีสนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย ได้รับบาดเจ็บอีก 3 ขณะที่คนในชุมชนลุกฮือประท้วงจึงเกิดการกระทบกระทั่งกับตำรวจ เสียงปืนดังสนั่นนะครับในเวลาเที่ยงวันท่ามกลางความแตกตื่นแก่ผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของในย่าน ที่เต็มไปด้วยร้านค้าคาเฟ่ในเขต 10 ของกรุงปารีสโดยทนายความประจำศูนย์วัฒนธรรมชาวเคิร์ดยืนยันกับรอยเตอร์ว่าผู้เสียชีวิตทั้ง 3 คน เป็นชาวเคิร์ดและยังมีผู้รับบาดเจ็บอีก 3 คนหนึ่งในนั้นก็ปรากฏว่าอาการสาหัสต่อมาในช่วงค่ำได้เกิดการประท้วงเกิดขึ้นกับจุดที่มีการยิงกันโดยผู้ชุมนุมโกรธแค้นขว้างปานะฮะก้อนอิฐใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคว่ำถังขยะพังโต๊ะร้านค้า นะครับรวมถึงทุบทำลายรถนะครับจนตำรวจต้องใช้ วิธียิงแก๊สน้ำตาเพื่อยุติความวุ่นวายนะครับในขณะที่สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาไฟเขียวช่วยเหลือยูเครนอีก 4.5 หมื่นล้าน นะครับเจ้าที่สหรัฐอเมริกาไบเดน ให้ระบบ Patriot หมู่เดียวนะครับไม่ใช่จุดเปลี่ยนของสงคราม สภาคองเกรสอนุมัตินะครับแพ็กเกจช่วยเหลือยูเครนเพิ่มขึ้นอีก 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้เตือนพลเมืองว่ารัสเซียอาจจะเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในช่วงคริสต์มาส และขอให้ประชาชนเฝ้าติดตามการ เคลื่อนไหวรวมทั้งสัญญาณเตือนภัยทางอากาศนะครับนั่นก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในขณะที่หัวเว่ยเล็งประกาศนะครับตลาดเกิดใหม่หลังจากถูกจองล้างผลาญด้วยตะวันตกนะครับหัวเว่ยยักษ์ใหญ่ เทคโนโลยีของจีนถูกสหรัฐอเมริกาจ้อง ล้างผลาญไม่ยอมให้เติบโตในตะวันตกฮะ วางกรอบแผนที่จะประคับประคองธุรกิจระหว่างประเทศของตนเองด้วยโครงการใช้โทรคมนาคมเชื่อมโยงต่อพื้นที่ชนบท บวกกับเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับทั้งในแอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่มีการจับตาสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดในจีน มีการระบุว่าเป็นระเบิดลูกใหญ่ท้าทายเศรษฐกิจโลกในปี 2023 ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศจีนพุ่งสูงขึ้นหลังจากที่รัฐบาลปักกิ่งนะครับผ่อนปรนมาตรการการควบคุมโควิด -19 กำลังขยายสถานการณ์ทั่วโลกจับตามองท่ามกลางความกังวลว่าวิกฤตการระบาดนะครับในชาติที่มีประชากรถึง 1.4 พันล้านคนจะบั่นทอนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกในปีหน้านี่คือบทวิเคราะห์ของฝั่งตะวันตก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็อ่วมฮะปรากฏว่าพายุฤดูหนาวนะครับถล่มรุนแรงตายแล้ว 12 คนยกเลิกกว่า 5,000 เที่ยวบิน ชาวอเมริกันราวๆ200 ล้านคนต้องเผชิญกับความหนาวเยือกเย็นจากพายุฤดูหนาวที่รุนแรงที่ซัดถล่มสหรัฐอเมริกาในก่อนช่วงคริสต์มาสและปีใหม่มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 12 รายขณะที่เที่ยวบินกว่า 5,000 เที่ยวบินถูกยกเลิก จากสภาวะอากาศที่เลวร้ายนะครับในขณะที่ยูเครนก็โวยรัสเซียรื้อทิ้งโรงละครมารีอูโปหวังปกปิดหลักฐานฆ่าหมู่พลเรือน เจ้าที่ยูเครนเผยรัสเซียเริ่มทำการรื้อ ถอนโรงละครเมืองมารีอูโปซึ่งถูกมอสโกทิ้งระเบิดโจมตีเมื่อเดือนมีนาคมโดยถือว่าเป็นความพยายามปกปิดหลักฐานว่าเคยมีพลเรือนหลายร้อยชีวิตอยู่ที่นั่น นะครับคลิปวิดีโอที่ถูกโพสต์บนเว็บไซต์ของยูเครนและรัสเซียเผยให้เห็นว่ามีการนำเครื่องจักรกลขนาดหนักเข้าไปทำการรื้อถอนอาคารด้านในโดยคงเหลือไว้ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะระทึกเครื่องบินเล็ก ของสหรัฐอเมริกาฮะกระแทกบริเวณหาด อดีตนายกปรากฏว่าเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กนะครับตกบนชายหาด กระทบ ทำให้เครื่องบินหงายท้องนะครับส่งผลทำให้อดีตนายกเทศมนตรีเมืองซานตาโมนิกานะฮะเสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็มีนักบินได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่ง ในขณะที่ซัมซุงเรียกเครื่องซักผ้ากว่า 600,000 เครื่องนะครับหลังพบความเสี่ยงไฟฟ้าลัดวงจร บริษัทซัมซุงเรียกคืนเครื่องซักผ้ากว่า 660,000 เครื่องในสหรัฐอเมริกาหลังพบความเสี่ยงที่จะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือความร้อนผิดปกติจนอาจจะเกิดไฟไหม้ ตามขึ้นมาได้ นะครับในขณะที่ประเทศจีนมีการประเมินนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 กว่า 37 ล้านคน หน่วยงานสาธารณสุขของจีนประเมินสัปดาห์นี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันในประเทศจะพุ่งสูงถึง 37 ล้านรายนะครับหลังจากมีการผ่อนปรนมาตรการโควิด -19 หมู่บ้านซานตาคลอสในฟินแลนด์จัดงานเลี้ยงส่งลุงซานตาคลอสนะครับเดินทางส่งความสุขทั่วโลก หมู่บ้านซานตาคลอสใน เลปแลนด์ที่ประเทศฟินแลนด์จัดงานเลี้ยงลุงซานต้าขึ้นรถเลื่อน นะฮะกวางเรนเดียร์ออกเดินทางส่งความสุขแก่ผู้คนทั่วโลกในช่วงคริสต์มาสและส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ นะครับบทสรุปเรื่องการสอบสวนในเรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับปรากฏว่า สรุปผลสอบสวนทรัมป์ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย คณะกรรมาธิการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับเหตุการณ์การชุมนุม บุกอาคารรัฐสภากรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 2564 โดยเผยร่างของการสอบสวนฉบับสมบูรณ์ฮะ รวมทั้งสิ้น 845 หน้าซึ่งมีการกล่าวหาว่าทรัมป์ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย ในขณะที่สภาสกอตแลนด์ผ่านกฎหมายให้คนข้ามเพศเปลี่ยนเพศตัวเองง่ายขึ้น สภา สกอตแลนด์ผ่านกฎหมายที่จะทำให้คนสามารถเปลี่ยนเพศตัวเองง่ายขึ้นเร็วขึ้นท่ามกลางเสียงต่อต้านจากฝ่ายค้านที่กังวลว่ากฎหมายฉบับนี้ อาจจะทำให้ผู้ชายหลอกผู้หญิงได้ง่ายมากขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหา ฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเกิดขึ้นในฝั่งสหภาพยุโรปนะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมนียูเครนความหนาวเหน็บที่เกิดขึ้นกำลังทำให้ราคาพลังงานอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้น การชุมนุมประท้วงจากเหตุเล็กน้อยที่เกิดขึ้น นะฮะในฝรั่งเศสกลับกลายเป็นการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลกลับกลายเป็นเรื่องของการจลาจลนะครับประเทศฝั่งสหภาพยุโรปเป็นประเทศกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า democracy หรือประชาธิปไตยโดยใช้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขตอนนี้ก็กำลังเกิดความวุ่นวายเลยทีเดียว เรื่องของหัวเว่ยนะครับที่ปรากฏว่าตอนนี้ถูกกีดกันทางการค้าจากฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่าหัวเว่ยเป็นต้นตอนะครับกระทบกระเทือนต่อความมั่นคง หลังจากธุรกิจของหัวเว่ยได้กวาดตลาดในฝั่งสหภาพยุโรป ที่ผ่านมาก็มีการจับกุมเหมิงหวั่นโจว ผู้บริหารรองประธานของบริษัทหัวเว่ย นะครับและที่สำคัญก็มีการ พยายามจะเอาผิดต่อมานะครับ จีนได้ทำการเจรจากับแคนาดาจนเป็นที่มาของการปล่อยตัวเหมิงหวั่นโจวรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ย เกมจนถึงขณะนี้ในฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบเผชิญกับภัยธรรมชาติที่กำลังหนักหน่วงนะครับสงครามในยูเครนตอนนี้รัสเซียใช้ความหนาวเหน็บและความมืดมิด ในการเล่นงานยูเครนรวมทั้งโจมตีแหล่งพลังงานต่างๆทำให้คนยูเครนนั้นอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะลำบากรวมทั้งอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันราคาก๊าซนะครับราคาค่าไฟฟ้าราคาน้ำประปากำลังสูงขึ้นซึ่งไม่ใช่เฉพาะยูเครนฮะตอนนี้ลามไปทั่วฝั่งสหภาพยุโรปนะครับอย่างไรก็ตามความพยายามของสหรัฐอเมริกาที่จะพยายามขอให้เวเนซุเอลาเพิ่มกำลังการผลิตโดยขายให้กับบริษัทเชฟรอนจนถึงขณะนี้ ทำให้ ราคาน้ำมันต่ำกว่า100ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้ที่มีการประเมินว่าจะมีการโจมตีนะครับยูเครนอีกครั้งในช่วงคริสต์มาส ในเชิงสถิติแล้วโอกาสที่จะมีการโจมตีนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน